สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับไอ้บ่าวมาจากกรุงเทพนะ <coughs> ป๋ามาซื้อจิ้นถึงในโค้งนะครับ เรามาดู
ในโลได้แบบนี้เนี่ยต้องเดียวเนาะสักเกินโลนี่ได้อยู่
โอ้
เออถึงแล้ว
สดๆเลยนะเลย <laughs> ซาเด็กหรือว่าซาเก้ากินตอนเช้า <laughs> วันนี้ไอ้บ่าวมาจาก <laughs> มาไก่ครับ
ตาเจ้าเอาเนาะ
ซาเจ้าวันนี้ได้ซาเด็ก
เจ้าแล้ว
ตาเจ้าเอาแต่กันเลยจากเลยเพ
ซาเจ้าหวาย
ครับ
เลย
จิ้นนะ
เจ้า
เป็นหนึ่งก็คือน้อยๆนี่
หูตีแล้วก็นี่ว่าบ้านอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเนี่ยขาลายมาเนี่ยก็ต้องมาเนี่ยบ้าน <laughs> ถามแล้วบ้านเอลิสเอลิสอย่างเดียวอะไรเนี่ยก็ต้องมาเนี่ยแหละ
เออ
มานี่เลย
ล่องตังล่องหวายนี่กินนี่หมดอ่ะแบบ
เออ
อันนี้ทั้งหมดเลยครับนี่เครื่องไหนนี่
สั่ง
ปัดโร่บะขางเนาะ
โอ้พิเศษหูยิ่งขาขนาดนั้น
ไปซื้อที่
ทางจ้ะ
<laughs> อื่นมาน้อยเดียวนะจะได้กิน
ขาขนาดนั้นแหละ
ถ้าจับวัน
เอาตับนักเลยครับวะเนี่ยเอาตับนักหน่อยได้ก่อน
พักไก่ก็ได้
โอ้โทษละอันนี้ผมพูดตีละอัน
นี่ว่าเลยมัน
จับวันขางคนกับขางคนไหนนั่น
ครับวันนี้
ถ้าจับวันบักขาง
เอาตับนักครับ จุตับหมดอะไร
ดูเอาตับละ
จุตับเนี่ยจุแบบ พวกเครื่องในกับอันครับ เนื้อก็ไปเลยว้าโท
แดงเนาะ
นี่ครับ กาตับมันก็คุ้มเลย
พอดีเลย
เอาอย่างตับบ่
นี่เอานี่ใส่ พอดีนะ
เออเดี๋ยวจะใช่
500
ถึงยังไปเลย
กิโลเกิน480
เอาให้มันครบ500นะครับเออให้มันครบ500เออ
จะได้กระตับหนังกินตีน
มาได้
ได้กินตีน
เอาเลือดเก้าพี่เก้าเนี่ยพอกัน เลือดครับ
อยากเรา
ขี่รถเบนซ์มาซื้อ ขี่รถเบนซ์มาซื้อจิ้นพิซซ่าเนี่ยนะเจ้าเนี่ย <laughs>
ถ้าทางอีสานนี่จะใส่ข้าวคั่วก่อน
เอา
ใส่อะครับ
ใส่
ใส่ครับ
แต่ส้มมะนาวใส่ก่อน
ใส่
คนเมืองนี่
แล้วบางคน
บางแล้วบางแต่บางบ้าน
ใส่
แล้วแต่บางที่
แหมห้าซ้ำบางครั้งบางเจ้าเนี่ยใส่แหมห้าด้วย
อืม
กาฬสินธุ์ใส่
กาฬสินธุ์ใส่ คนเหนือนี่ไม่ใส่นะ
แต่ว่าอวนมาใส่
คนเหนือบ้านเฮาใส่บ่แคนเครื่องเทศ
เออ
แคนเครื่องเทศ
เออใส่ตะไคร้
ครับ
ขมอย่างเดียวเนาะ
เนาะ
ครับ อันนี้กับหม้อแบบจะ
แต่อีสานนี่ส้มเนาะ
บางบ้านกับบ่ส้มครับ
ผมว่าเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็นบางเจ้า
อ่า ก็เป็นบางอย่างบาง
อืม
เออเรียกเขาเป็นก้อยนะ
ตีเหมือนกัน เออ
เออก้อยนี่ใส่ส้มกัน ถ้าเป็นซ่านี่ขมเนาะ
จ้าค่ะจูจ้าเนาะ
โอ้ โห
มีส่วนก้อยอ่ะนี่
อ๋อครับ
เลาะแล้วเลาะแหมบ้านเนี่ยลายเนี่ย
อ๋อ ไป
ครับขอบคุณครับมันนะหลังไหมนี่ไหม
โอ้โหขี่รถตู้เบนซ์มากกว่าวันนี้มาซื้อจิ้นลามนะ นั่นเลยขึ้นเลย VIP สุดๆลุงเด่นแผนกครับคือ <coughs> มันต้องถอดเกิบขึ้นรถมันเหนือนั่นเลย ถอดเกิบขึ้นรถเบนซ์ได้นะ เนื้อว่านั่นจะถอดเกิบขึ้นรถเบนซ์นะเนี่ย
ว้าย ไปแล้วสิว่ามันสดปานนี้
นี่คนรถเป็นไง
การครับไป
กี่ร้อย
เดี๋ยวไปซอยจุก่อนถึงบ้านก็ จัดไป นี่ครับได้มาแล้วครับ
เขาเจ้ายังเห็นว่า
ขั้นตอนแรกเขาจะจุเลยแหละจุตับนี่แหละดีรอบก่อนดีแต่ครับเนี่ย ผมเก็บเลยแล้วนี่นะ ครับกินข้าวเจ้าเอาข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆเนาะ
โอ้
บรรยากาศสุดยอด พักกันแล้วเก็บมาสดๆเลย ดีกับดีแต่
เอ๊ะมันจะออกลูกไปเราไปภาคกลาง
ฮะ
อันนั้นจุบ่เลย
จู้เลย
น้ำตาลทุกคนเลยสอง มันมา3 เดือนอยู่น้ำตาลอ่ะ
ตับ
ปีหนึ่ง
ยอด เป็นไง แง่มีน้ำลายนิด
เดี๋ยวว่าปีนึง2 เดือนจะเบียร์น้ำตาล ไงแห้ง
ๆก้อยบ่อันนั้นก้อยบ่
สร้าง
รถบินใช้รถมากุ๊บถีบยังวะขันมุ้ยทำมุ้ยแผ่นกันนั่นอย่าเมาทุเรียนอย่าขึ้นนี่
ทุเรียนเขาเจ้าสุก
บ่ต้องเลยลูกสกปรก
ไอ้ยังบ่ซื้อบ้างจิ๋ว
อันนี้หอมไหม
เละเลย
ว้าแบบสุกอยู่ด้วยเหรอ
อุ้ยอันนี้
ไป
แตก
เด้อวะ
อันนี้ซุปแน่นอนแต่
คนซื้อมาตั้งแต่ไอ้
เดี๋ยวหาแก้วก่อน
มันง่ามันบ่สูง
อันนี้ก็ได้แตกก็ได้ไอเฮ
อุ้ยบรรยากาศครับ คือจุใหญ่อยู่นั่นเองกำลังจะปรุงจิ้มแจ่วมันแต่ว่าร้านนี้บ่ห่วงคนไหนเนาะ
ไม่
อันนี้มันสร้างเอาเครื่องโล่แต่ว่ามันขายร่วมกันแต่ว่ามันกันเนี่ยแต่ว่ามันกันเนี่ยแหละ
ครับ
แต่ราคาเดียวกันแต่ว่ามันบ่ค้างกันได้อาจจะเป็นมือ
จุกินกับข้าวแล้วหิวข้าวเหมือนกันนะข้าวผมไป ครับปรุงแล้วครับ อันนี้มันเป็น
คิด
ปรุงสูตรจิ้มจุ
คงสิ
โอ้บ่ดีปานใดเด้จังว่าบ่เรา
ใส่ดีด้วยนะ
ใจว่าย่ายแหม
ก็จะหุ่นเดียวครับยายอยู่บ้าน
กันกับแม่ยายอยู่เฮียนแม่ยายอยู่เฮือนกับแม่อยู่เฮือนแม่อยู่บ้านแม่อยู่บ้าน83ปีค่ะ
นี่เพิ่น86
เออ83แม่อยู่บ้านแต่ไป
ไฮไลท์ของงานครับ
ปีนี้ไป
ดีแท้
เจ้าของบ่สบายก็ไปพักผ่อนนำ
ถ้าวันนี้แต้มจะหนืดนะ ขาดข้าวคั่วข้าวคั่วกำลังไปคั่วอยู่ทายไปกับลืมน้ำลายไปมันเดี๋ยวนี้
ซอยหอมแดงใส่บัดนี้แซ่บ
สาธุ
แซ่บดี
ใส่ป่ะอันนั้นเลยนะหอมแดงป่ะยายบุญใส่หอมแดงจังหน่อย
เอา
หอมแดงใส่สีหอมมือแหละใส่เจียวนะ
ครับ
อีดังทั้งดังพุดพุดแล่นนี้
อะไรก็ได้ที่ว่ามันเป็นแต่แซ่บมันได้
ไปอบรมไอ้
ผักกับ ผักบานๆเก็บมันทุกอย่างเก็บหลังบ้านหมดครับยายปลูกไว้
หมอเขียวพระเจ้า
ผักจีผักกาด อันนี้อร่อยนี่
หมอเขียวหมอไอ้
นี่กับลาบ
หมอเขียว
ผมก็เคยไปในมาที่รอบนึงอยู่คนมีสาขาอยู่
มันมาอบรมอยู่
นั่นเลยเทวดาจิ้มเหมือนกันนั่นเลย โอ้ยน้ำลายปุ๊
เลือดมันก็มีหลายลูกด้วย
จิ้มเลย
มาได้มาได้วันนี้
เสร็จแล้วเด้อ
เดี๋ยวน้ำตาลซื้อน้ำตาลอย่างเดียว
ต้องตับแล้วเนาะก่อน
เออปลาทูนี่
อีหยังนี่อีตัวน้อยๆนี่
น้ำตาล
อีตัวเล็ก
อื้อหือ มาลวกเลยครับ อันนี้จูดิบ
กินเนี่ยเลย
อันนี้เป็นดี
กินกับยาฆ่าเชื้อเนาะ สดๆนะครับ
โอ้
ไอ้ยา
ตัดเอาตัดออก
ไอโอไอโอไอโอมาจิ้มไหมจิ้มเบิ่ง
จุเจียวเพีย
จุ แต่ว่ารอเข้าครัวก่อน ครับ
เอาจะบาดเบิ้ง เป็นแสบเนี่ยโอ้ย
ใช่ออกกล้องกัน ลุงเด่นพา
แฟนครับแฟนคลับมาจากพังงาเนาะแฟนคลับโรงเรียนได้หมดเลย
เอา
โปรโมท
ต้องกินหลังก่อนจังไรเนาะ
เออ
เดี๋ยวตั้งกองชิมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ชิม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  กินกับข้าวเลยครับจะได้ กินกับข้าวน่าจะ work กว่า
มันพอตัดหูมันเลยเขาคือพี่บู
มันเลย สวยแก่แล้วมันเนี่ย
พ่อกับแม่มาตัวเล็กอันนี้พี่บูเด้ อันนี้พี่บูอยู่แต่มึงเบิ่งตัวนี่
ชิมน้ำจิ้มมันดูเบิ่งก่อนผมบอก
มันมาตัดหูมันก็เลยคือหมา
หิว ผมชิบหาโลได้2 เดือนอ่ะ
มันเลยบ่คือพี่บูแม่ที่ตัวนี่
เฮ้ยจึม มาเด้อ มาลาบมา
ไปไปแป๊บนึง
นั่นเดี๋ยว
มาแล้วมา
มาอีจืนมา
เบิ่งเดี๋ยวได้แม่เดี๋ยว
เบิ่งตับ ตับนะ
มาได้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 
ที่บ้านห้องคันนานั่นเองอย่างนี้ไปกี่ริ้วบ่
แค่หน้ามัน
คันไทยน้ำ ไปเที่ยวดีหน่อยสุดยอดนะ น้ำจิ้มแบบขมซาใจมาก ไปเข้าเลยหน่อยนึง
เข้าไปเลย
เนาะมาแล้วขอบคุณ
นี่ละวันนี้
โอ้ย ลาเอ้ยเดี๋ยวไปว่าตาเด้อจุ่มสมจุ่มอ่อนเนี่ยมันธรรมดา
มา
สดใส
เออวันดีล่ะวันดีโอ้
สดใส
เดี๋ยวเห็นกันเทื่อนึงเนาะเออ
ครับ
มัน นาที่มาดูดูกว่านี้นะนี่ ตาเล่มันก็ดิของท่าอยู่เนี่ยกันมาดูกว่าเนี่ย
ไกลกระดอเนาะ
เออ
เอาให้จุ่มเอาให้เนี่ย
เออบ่ทันนั่งบ่ทันนั่ง
เอาละ
คือที่นั่งบ่ได้ดอกเอาจะเป็นนึงกับพ่อแบบนั่งบ่ได้ดอกคือดิเขาโทษมาแล้วจะมีงานไปทั้งงานอยู่
ออกล่าง
ครอบครัวครับ
โอ้ยเฒ่าบ่แห้งนี่ไปเฮ็ดคือลูกคือหลานบ่ได้คือเก่าเราไปหากินเหล้าเลยเว้ย
พักผ่อนนะเนาะ
เก็บมาบ่แห้งเลยสิ
พักผ่อนจังได๋เพิ่นสิได้พักอิหยังมื้อใดก็โดนหนักๆว่าทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวจู
ลองผมกันได้เลย
แล้ว เอา
อยู่ว่า
เอาใส่ดีจังหน่อย
ยังบ่ไปหาเขาแล้วก็เอิ้นไปกิน กูซื้อกุ้งซื้อ
ผมรถ
น้องงัวมามันก็คือบ่อยากกูลงทุนตั้งหลายกูบ่อยากกูมีงานเดียว โอ้ย เขาด่าเด้บ่กินเขาก็ด่าเด้
ได้บ่
จังได๋ล่ะเฒ่าแม่มาจังได๋มาเป็นจังได๋
ผม
นี่บ่
กินดู
ค่ะ
เออมาเห็นแล้วว่าดีว่าดีเอ้ยเนาะนี่เฮียนอยู่นี่ล่ะทำไมเอ้ย
จ้า
หักแพงคือกันเนี่ย
เออ
อันพ่อนี่ก็เป็นเพื่อนเดียวกับไอ้พ่อเทียนนั่นล่ะเออ
เป็นหมู่เดียวกับอีพอ
เอิ้นพ่อเฒ่าโลด
จ้า
เออเนี่ยมันไง
เออ
เออ
กินดู เตา
เอาเงินมาให้น้องกระดูก
หักแพงมันคือเก่าเพิ่นบ่หักเข้าหักเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะบ่ตื่มบ่สั่งไผดอกหักแก้วเดียว
ก็นั่นตัว
เอ้ยล่ะปีใหม่คือบ่มาใส่พ่อจักร้อยแน่ลูกสาวไหม เดี๋ยวมันว่าต้องกระปัดนี่ก็ได้
ไปซื้ออันมะเขือมาซุป
เขาคือเก่าล่ะลูกอ่ะ
บะเขือในตู้เย็นก็มีเหมือนกันบ่
ใส่โอ้มันลนเลย
จังแล้วเมื่อกี้มันมีตลาดแต่เบิ้งในตู้เย็นมันจะมีอยู่เด้อ
ซื้อนี่ก็ได้ดอกไม้ละ
ไอ้ที่จังหวัดไหนก็เจ้า
วัดนาเจริญ
อำนาจเจริญโอ้ทั้งอุบลเหมือนต้นอยู่เนี่ย อุบลก็คัด100%ตะกี้มันขึ้นอุบลเนี่ยเนาะมันแยกไปเนี่ยเนาะ นี่
เดี๋ยวหาแก้ว
เห็นมันดูอยู่นี่
หาแก้วไปก่อน ไม่เชื่อมากไหม
เขานั่งมานั่งตาที่ไปทั้งงานอยู่นี่ โอ้ยสูเรามีงานกูมือกูเราก็ได้ เดี๋ยวงานนั้นนี่เอาเราตาย เมนูเขาโอ้ยหนูโพดมาแต่เลย
ก็กินน้ำเขาว่า
ว่าเอาก็ได้เอาก็ได้ดอกเขากินโลด
เดี๋ยวเขาแรงแม่วันนี้กันเนี่ยตั้งใจไว้ใส่ไว้มา
มันหูจักอยู่ลูกหลานหูจักกับมันบ่รับแล้วมัน
เออเออเออ
บ่รับแล้วมัน
พอเงื่อนเขาก็กิน
โอ้ยก็ อายุก็71 ปีนี่แล้วเนาะ
จ้ะพอเงื่อนก็72
ก็สั่นแล้ว
แล้วผมเคยกินหน้าอยู่เงื่อนให้มากินซ้ำเงื่อน
ไอ้เจ้านี่ไอ้ หลานเคยนี่ก็เอิ้นเดี๋ยวก็อ้อมมาไหนอ้อมไหนขึ้นนอนเอาจะมาเห็นมันนี่กูก็นอนไง
อยากให้แซ่บเนาะ
เขาจะไก่แจ้วก็ขอบคุณเขาอยู่แต่ว่า
กว่าจะกินมันโดนแล้วนะกว่าจะเฮ็ดกว่าจะทาย
เจ้าที่แล้วเนี่ยก็ยังเจมขึ้นนอนแล้วอ่ะทุกที
ดูนี่ อันนี้สุดยอดแต่อันนี้นะ
ต้มกินได้ก็มากินกินแล้วก็ไม่กำลัง
นี่ บัจจีเป็นห้องว่าอย่างซ่ากันนั่นเอง
เออเฮ็ดไปโลด
เฒ่ามาเสียดายตัว
สุดยอดครับ
ท่าทินท่าทิน
โอ้ยตะกี้กับบ่ย่านดอกเฒ่าแม่เอ้ยตะกี้ก็กินน้ำเขาสิล่ะ
แม่น
ผมไป
คุมื้อนี้
อะไรก็จังหวัดอย่างก็
บ่ย่านเขาได้กินลื่น
จ้ะ
เขาอยาก
แพร่
เที่ยวมาหาเทื่อละ
ลูเพียวอ่ะ
5-6 คนไปซื้อมา
ลูเพียไหม
เทื่อละพันสองพันซื้อเขากินเจ้าของกินบ่ได้ให้หมู่กินซื่อ
อันนี้ฟังเก็บจ้ะ ผมดีเว้ย
ถามอีหลาเลยนั่งท่านรวดว่าหมู่ เด่นคือกันมันมาเห็นเอาหมู่ตาคือหลายเลยมันมาหลายเว้ย
เอาหนึ่งข้อเลยนี่ ข้อเลยนี่
น่ะมาเลย
แม่น
ข้อเลย
ตาก็มีหรอวะ
นี่
ว่า
ข้อเลยเนาะ
โอ้ยพักกันเอาเลยล่ะเอ้ยขอบใจหลายๆเออลูกหลานเอากินยิ้มแซ่บๆรส
ครับครับครับ
ลูกหลานมีอยู่มีกินพ่อใหญ่ก็ดีจะภูมิใจน้ำ
แม่นพูดใจแหละ
หลายๆ เออ วันนี้
มาเสร็จแล้ววันนี้ครับ
แข็งร่างไม่นุ่งตรงขาทันออกคุณเด้อ บ้านน้อยที่นี่เด้อบ่เนี่ย ลาบเป็ดขาไม่คุณดู
กินลาบกินซ่านี่ มันก็ต้องมียาฆ่าเชื้ออะไรหน่อยนะเนาะ
เออ
กินแต่มันดิบๆแบบ มีให้หน่อย
ว้าย ทำไมเถาวะโอ้ยขึ้นหอดได้ขึ้นหอดได้ผมบอลวงมากเลยดิ
ไอ้แห่งสิคือทอดเนาะ ได้เท่าคนยังว่านั่งถาว่ามันสิมาแต่ไว้
มาแต่เวียนตกดินนะไอ้หลาคือว่าสิมาเนี่ยเห็นหมู่นี่
เอาแต่เมื่อคืนแล้ว
ข้าวกันเว้า
ซุ่มกันเฮ็ดไอ้
บอกมาบอกผมได้ตอนเย็นแล้ว เตรียมของรอ
โอ้ว่าสิมา ถามน้องว่าให้แม่มานำบ่น้องก็ว่าคนอยากมาไก่คนมาตัวคนยังเว้าว่าสอนสู่ฟังว่า
แม่ แม่งไหล เริ่มเข้าหน้าห้อน
เออ
เออจุดเลยคันเอาได้ก็คือมัน <laughs> คันว่านี่ก็ต้องนั่นก่อน
โอ้แซ่บแล้วเนาะ เดี๋ยวคุณลืมนั่นเลยผสม
ถ้าเอาได้ก็เอามันถ้าจังหวัดใดมาอยู่นี่หมดยโสธรขอนแก่น
อันนี้ก็
เลือก
ก็ได้รับ
เลือดดิบใส่ลงไปเลย
ตะไคร้ตะไคร้ขั้นเนื้อบัดนี้ เด้
ครับอันนี้กันว่านี่ก็เอาตะไคร้นะมาตีเนื้อมันจะเลือดมันจังสิ
เออ
เลือดเพี้ยใส่ลงไป
บอยเดี๋ยวไปล้างให้ก่อนเปื้อน
ซอยพักบ่
เอาไว้หันละเอาไว้หันละเดี๋ยวคอย
เอานี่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 
ตากแดด
เด่น
ฮะ
อยู่ดีๆบัดเข้าห้องน้ำกลับขึ้นมา
ขับรถพาไปลงมาเด้อ
เมื่อไหร่
หอบ
มันเนี้ย
เป็นโรคหืดโรคหอบ
มันก็สินั่นว่าว่างว่า
ว่างๆอยู่บ่
โอ้เดี๋ยวต้องไปเคลียร์งานข้าวหนึ่งก่อน
เออ
จะว่างอยู่แต่ว่าต้องไปเคลียร์งานก่อนงานผม
หอบว่ามันสิตาย
แต่ไปข้าวเดียวล่ะ
ได้
ไปเก็บงานของเรา
ขี่รถอันเจ้าของไปบ่ฮอดโรงพยาบาลดอก ได้ไปเอิ้นรถโรงพยาบาลมาเขาเอามาโปนไป จัง ก่อน
อยู่บ้านก็ น้องก็อยู่บ้านนั่นล่ะ แฟนน้องคนนั่นแล้วก็ใส่เครื่องพ่นบ่เศร้าจักเทื่อแต่เพิ่นก็ไปบวชให้สองคนก็เศร้า
มาเขาบอกว่าปังกงกูไปอยู่ในห้อง
อันนั้นเพิ่น
รอนั่นเลยไป
ได้บาดนี้เพิ่นเป็นโรคปอดมาแม่เพิ่นได้เตียงเพิ่น
ส่งมาทำกันมันเนาะ
นั่น
ก็บวชตั้งว่าสอง
ไอ้แบบ รูปแบบ
พรรษา
กินลาบมันก็ต้องเผ็ดจักหน่อยแหละ
อืม
ก็ได้
เอาว่าผิดไผแล้วท่านเนาะ
เออ
ด่าก็บ่ให้ด่าแม่
เว้า
กลัวอยู่ป่ะได้ป่ะกลัว
ยากกับบ่ยา
อะไรเนาะ
นี่เหลือแย่นี่ครัวหลายๆแบบนั้น
เดี๋ยวจะกินลาบต้อง อุ้ยข้าวเหนียวใหญ่ๆแล้วอันนี้กินได้ถ้วยเลยเนาะ
เออ
กินครับ
ดูนะ โอ้ได้หกบ่
ข้าวเหนียว เนาะ เอาเลยบอกเขา
ผักตีใส่น่ะผักหลายๆนั่นพ่อใส่เลยผัก
เอาเลยบาดนี้นั่งข้างกันนั่นละสามคน
สามคนนั่ง
หาเลยไหม
กินในขันเลย
อืม
ผักพ่อใส่
รับก่อน
เอออย่าว่ากันนั้นตักใส่ถ้วยไว้ถ้ายายตรวจหน่อยนึงยายตรวจบ่
ผักอีเลิศน่ะนะ เอาเขา จุ่มเลย
เออ
สอบเด้
ผักอีเลิศ โอ้ย
เอาเยอะถึงนี้ครับทำยังไง เอา
กินบ่ได้หรอกกินเลือด
แซ่บ
เออนั่นแหละผักอีเลิศห่อเลย เป็นยาเลยผักอีเลิศนะ
กินอันนี้ซ้ำจีน500ลาบเดียวกินสามคนนะ
ขอโซดาที่จะหน่อยเลย
อ๋อครับ
ขอน้ำโซดานิดหน่อย
ครับจ้ะ แก้วบ่
อืม
นี่แก้วนี่ผมใส่อ่ะ อ่ะ
นี่ได้
อ๋อครับน้ำใช่ไหมได้ครับ จีน500กินกับสามคนนั่นเลย
เอา
เอายังเอายัง
ตัวเดียว อันนี้มันมีขั้นแท้เดี๋ยวตัดขั้นแท้นี่
เอายัง เดี๋ยวซอยเพิ่ม
กู เออมันบัวทางบัวทาง
มา ชิมดู
ตอนนี้ไป
มานั่งถ่ายนั่งบนด้วยกัน
จัดเลยวะ เดี๋ยวนั่งบน
กินข้าวกัน กล้องสองกล้อง
บางคน
เยอะ
อันนี้ยอด ตะลิงปิง
อืม
ยอดอ่อนตะลิงปิงเขากินเบอร์ แล้วอันนี้แสบนี่อันนี้พักอย่างนั้นเลย
ไป
อันนี้กับลาบ
ไอ้นี่เขาเออใน
อร่อยที่สุด
ตุ้ม
ตูมาเล่
ตูมาเลยกินกับลาบนี่
ตุ้มเมืองนอก
เข้ากันดีอย่างดี
ตูมาเล่
ครับ
อืม
แต่ละพักมาแบ่งมาทั้งพี่เนี่ย
เดี๋ยว
พักมันหลายดิ
มันคิดว่าเดี๋ยวมัน
บอกเดี๋ยวเขาขี้เอาพักมันหลาย
อ่ะ
เดี๋ยวมันอยู่ใต้
มันมีเนาะ
นี่ผักหลังบ้านยายปลูกว่านี่ครับ
มันนี่ก็เดี๋ยวเอามา
ผักแข นี่ ชีลาวเนาะนี่เนาะนี่กับว่าครับ
หลายๆ
หอม อ่ะโอเคแล้วแบ่งมาทั้งหมดอ่ะ
ใส่เลย
นี่ลองชิมนี่ครับ
กินผัก
นี่กับลาบ
มันดี
กับลาบ เอายัง
ใบตูมบ้านเฮาแล้วแต่ว่ามันกินรสชาติใบตูมบ้านเฮาแล้วแต่ว่ามัน
หอมเบิ่ง
คุยเลย
หอม
เอาลองมาเรียกลองชิมดูก่อน
หอม นี่ใบนั่นเลยชิมบ่
ไม่ปิงนี่นะบ่เคยกินเดี๋ยวบ่เคยกินเดี๋ยว
หอมไหมหรอ
หอมบ่
หอม หอม
มันหยอด
ตัวมือนี่ก็จะพัก
ยอดตะลิงปิง
จ้าตัวนี้
มันออกสุก
แต่ว่าถ้าลาบเนี่ยลาบอีสานเนี่ยนะกินกับเนี่ย
แซ่บไปเลย
ผมไปหาซื้อมาปลูกกันได้นี่ เคยไปกินแล้วแซ่บจะไปหาต้นมาซื้อปลูก นี่ผมก็ซื้อมาปลูกเองตะลิงปิงปลูกหลังบ้านยาย
ผักปลอดสารพิษ
ครับ อันนี้ก็มาซื้อมาปลูกซื้อมาปลูกรอบมาละปลูกนี่ยายบวช หญ้าอย่างว่าตัดทีม
โมโห
มันไม่มาตัดอีมันจะโป่งกันนะ ขุด ขุดพิง
โอ้โหแล้ว
โอ้ ใช่ป่ะ
มันเลย ไม่มันขึ้นใน
แต่เลยต้องลงทุนไปซ่อซื้อรอบ
ก็รีบปิ้งมาหวานเนี่ยเด้
อ่ะที่เบิ้งอันนี้ยอดตะลิงปิง
ของมันหวานแซ่บ
ยอดออนตะลิงปิง
แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาบัดนี้จัดมานั่งให้มันกินมาเนี่ย
ได้ไหม
กินเลยแม่กินแล้ว
กินผัก กับลาบนี่
เดี๋ยวเอาจานนี่แหละ
เอาเนี่ยไปเอาให้เอาจานยัง
เอาจานมาตักนี่แหละเอาซ้ำนี่เลย
กินดูที่เนี่ยเนาะ
เดี๋ยวขึ้นกินนี่ก็จะว่าขึ้นมานั่งที่บ้าน
มาบ่เดี๋ยวไปหวยไปตั้งไว้ไม่เห่าก่อน
เออแม่อยู่ กิน500เนาะ
ถูกกว่าบ้านเรานะ
กินแม่อยู่ กาตับ
บ้านเรานี่มัน300แล้วแหละ300 350 40
ตักไปไว้เพิ่นจักหน่อยน่ะได้ตรวจ
340 50แล้ว อยู่นี่
มันเข้ากันดีด้วย
2 โลครึ่งเกือบ3 2 โล 2 โล 6
กับลาบ
บ้านเรา350
โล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 หาโล6แต่ว่ามัน
เอาได้
มันต่างกันไม่เห็นเนื้อ
ไข่เพิ่นกำลังสิ
ปลา
อันนี้อยู่เพิ่นกำลังสูบบักเขีย
โอ้ลูกแพงก็สุดมะเขืออยู่
สูบบักเขียอยู่
แน่นอนนะ
มาจากกุ้ง มาจากกระบี่มากินซุปบะเขือวะ
ก็คือไอ้มีอันใดเมนูที่บ้านเขาเป็นบ้านๆที่เราก็กินได้แล้วก็มีแนวเป็น
สู้ที่ซอยละโอ้
แล้วมันเนี่ย
นี่นี่ล่ะ
บอกคนเดียวว่าแม่คนกินสู้รส
อย่างไม่ใช่หรอก หลายจะใส่ผงชูรสด้วยหลาย
อันนี้บ่ใส่นี่บ่อยากกินฮอดเขาแล้วผม แม่นอยู่ ผมนี่ไป
แม่อบรมมาแม่ยังบ่กินเลย
ครับแม่นอยู่หมอเขียวเนี่ยเดี๋ยวผมไปสองรอบมาเด้ก็มัน
นั่นเลยผมกินข้าวเลยตั้งแต่
มันไม่เกลือ
ตำกับข้าวไปใส่ผงชูรส
นิดเดียวใส่แค่นั้น
เฮ็ดว่าท่านได้อยู่ไปอยู่ตอนไปเฮ็ดน้ำพระเจ้าก็กินของพระเจ้าล่ะเขาเจ้าเฮ็ดให้ดีเนาะ
แล้วมันจับผมยังไงวันนั้นเลย
หน้าที่อันนี้
ผมอาจจะมันอาจจะ
น้ำมันไม่ใส่ดิ
โอ้ยพากันกินหมดแล้วบ่ได้ดองไว้
พี่เนี่ย ไอ้ผมดองผมมันไว้โหลพี่เดี๋ยวแหละสงกรานต์หนึ่งมา
ใส่อีกแล้วกันว่ามัน
อยากให้มันหวานพอดีเด้
บ่
บอกค่ะ
นี่ก็ อยู่เข้าตัวตากแดดตัวหนัง
มันบ่ค่อยหวาน มันบ่แม่นพันธุ์นั่นนั่นเด้มันเป็นพันธุ์บ่
เพราะว่ามันหนา
มันบักแกครับบอกว่ามันบักแกหมอนทองนะมันบักแกจัด
เอามาเนี่ยมันต่อยเนี่ยมันนี่มันไหน
มันเป็นทุเรียนอ่อน
ทุเรียนอ่อน
มันอ่อน
มันสิแม่นอยู่เพราะว่าในมันนั่นยังอันนี้
ในมันยังน้อยๆนะ ไม่บ่ตึงบ่ตึง
ถ้าออกปีต้นปีนะมาขายมันไม่โดนจับเลยนะทุเรียนอ่อนเนี่ย
อยู่เนาะ
มันอยากเป็นเลขหน้าไม่ไง
คือจังอะไรที่เอาจานเอาที่มีดเอา
ขัวหลับขัว
นี่เนี่ยจานมีดเอา
ไปกินลาบกว่า
มันได้ไปซื้อเอาลาบมาหลับขัว
เดี๋ยวสิทอดปลาทูที่มันรู้
ก็ใส่ของตัวคนเลือกคนก็กิน
ใส่รสดีได้บ่ ใส่รสดีจังหน่อยได้บ่
น้อยก็ได้
รสดีกับผมช่วย
รสดีนะเลยล่ะ
บ่ต้องใส่เด้อบอกเล่นซื่อ
แต่เทซีอิ๊วขาวมันเป็น
ใส่รสดีมันก็เป็นวงที่รสนะ
ผมใหญ่ผมว่ามันเก่าโมงกว่าแล้วมันบ่แซ่บได้จังได๋หรือว่าเนี่ย
ที่บ้านเรากินแต่ปลานั่นละ
มันจะ10 โมงแล้วเนาะ
บ่ได้ทอดและปลาก็ได้แต่
เขาเที่ยงนี่คือว่าเส่ยเลยนี่บ่ได้เดี๋ยวอดไว้ใส่
กองปีใหม่เนาะเลยผมซื้อกองโฟมขนาดนี้สองกอง ยัดในตู้เย็นมาก
หลักของตับเลย
ไม่เบิด เงินบ่ได้อารมณ์เสียเลย เอากองโฟมขึ้นไปทั้งบ้านเลย
เตาถ่านแบบเตาห้างนะสูงปืน ก่อนจานกับเองกัน
มีเพื่อนอยู่ก็ยังบ่ดับเพื่อนได้มันนั่น บ่ทันใจ
อาหารทั้งนั้นมันก็หายากแล้วเนาะอยู่บ่เป็นปลาหยังบ่คือควันคือเก่าละ
เอาที่ยังแม่
แต่ว่า
แก๊ส
เฮ้ยผมกินอยู่หมดเลย
ทอด
ปวดมันนี่เขามาส่งหมอคือเปลี่ยนนะ เนื้อมันนี่ภาษาสับ เฮ็ดกินไปดิ
คือสิเฮ็ดบ่เปลี่ยนหรอกคือสิเฮ็ดบ่เปลี่ยนดอกบ่ฮู้จักเฮ็ดเลยก็บ่ฮู้จักน่ะเหม็น
เหม็น
พวกเหม็นพวกหยัง
สามมื้อสี่มื้อ
คือกันครับดำหมดแต่ว่ามันแข็งทุกโค้งเลยล่ะ พี่ผมบอกหัวใส่
กินได้ยังไง มันบ่แซ่บแล้ว
แซ่บแม่งดี
ปลาเฮ็ดปลาแห้งไว้นะคะ ย่างตากแดดแล้วก็มาย่าง
แซ่บ
อาจารย์กับแปลว
เพื่อละ9 กิโลพุ่น
อาทิตย์ว่าหันมาเรา
เดี๋ยวเรานี่มันบอกทางเครื่องไหนดู
แล้วเหงา
ไปที่เดียวมันเพื่อน
มาดูแหละ เจ้าว่า
อาจารย์นะ
กินพดถึงตอนเย็นเลย
เนื้อหมูเขาก็ยา ผลไม้กล้วยสิ
เดี๋ยวนะนั่ง
หมูปลาให้ตูดหรือมั้ง
เขียว
8 โลบ้าง
อันนี้มีเห็นตัวนั้นมี
บ่แล้ว
เออมีหน่อย
มันข้อเจ็บเด้ ข้อบ่ดีเด้
อ้อมก็ได้มันเย็น
เอามาเลย
เขาไปหามาแถวนี้แหละ
ใส่ยางล่ะเจ้าของมักแท้ๆเลย
ไข่ก็บ่
ปิดเดอร์เขา
ไข่ก็บ่ได้กินมาแต่พศ18บ่ได้กินเลย
เอาจังสี่ละจังลูกสูงมันจังไงมันจะแม่นเลย
มันจะแบ่งให้ยาย
ฮะ
ได้นางบอก
เริ่มได้
แบ่งบอก
บ่กระลำเลย
นี่ละเรื่องแซ่บ
บ่ได้บอกน้ำโมได้กับมันบ่กระลำ มัน ถึงมาอัดนะ
ขนาดว่าจะพอกินเผ็ดแล้วยังเริ่มกินเผ็ดแล้ววัน
มันขี่รถไปอะไรลงเอาออกหมด
ถ้าจางคมเอาไทยได้เด้อ
เคยไป
มาต้องค้นอยู่ได้ ได้มากคมมานะเนี่ย ดีแท้ นี่เจ้าทาง ไปมากคมก็
แบบ
ตอน ที่เอาเนื้อกล้วยมา กลับมาอยู่บ่ได้ เรื่องทางลงรถจะก็ได้ดี
ผักปลอดสารผักบ้านเขา
นาเกลียแห้งเลยพวก
หวานหวาน
แล้วก็กิน
บางอย่างก็ชอบหวานบางอย่างก็ชอบขมเนาะ
ดีอยู่ยายเป็นอารมณ์ไหนยังสั่นก็ดีดี
เจ้าสุขภาพตายเนาะ น่าเกลียดดีเลย บานนี้ก็เป็นโรคหูเลยบานนี้หูหนวกเด้ หูหนวกหนวก กินน้ำก็ได้ เป็นหูพิการล่ะ หูเดียวนี่หูเดียว หูนี่มันเป็นหูหนวก เป็นมา10 กว่าปีแล้ว
รักษาเขาก็
มันดังตึ๊กๆในหูนี่ รักษาหัวเศร้าแล้วก็ใส่ยังเลยบอกกินยังเดียวนี่ แต่ยาหมอเขียว ยาด่างเลย
น้ำยานั่ง
น้ำใสๆขวดละ10 บาท
น้ำยานั่ง
น้ำยานั่งน้ำสกัดอยู่ยา
เออสกัดออกจากไอ้ ใบใหม่นี่แหละ หอมหอมเลย
สิพาไปรักษากันมาเลย เอาไปอยู่ภาคใต้ไปรักษากับหมอหมอมาถือกัน พี่กับเขาหมอ เออเลย
โอ้ยแพ้ยาอยู่พันงาจะตาย
แบบกระจายปฏิชีวนะอ่างที่
กินอะไรเนี่ยเขาโรงพยาบาลเอ้ยเขาคลินิกบ่ได้ได้นี่กินยาบ่ได้
แห้งหมด
เอ้ยบ่จักสิว่ากันเลย
กินบ่ได้
รักษาอยู่บ้านนั่นละเอามาพี่
เลยบ่รักษาเลยยานี่กินยาเลยเนาะ หัวใจ
เฮ้ยเลย ไป
นี่นะฮะ
นอนบ่รับ
บอกไว้ทั้งหมดคนนึงเอา
ไปหา
ไอ้หมอแล้วเนาะ
กายนี่ถ้าเขาโรงพยาบาลท่านจะสิตายสิยังดอก เป็นหัวใจเต้นไวนอนบ่หลับไปก็นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งแล้วก็เข้าน้ำเกลือกระปุกหนึ่งก็เข้าน้ำเกลือเบิดก็ขึ้นมาเลย มาผู้เดียวเลย ตายก็ตาย เมื่อก็นอนเลย
นะ องค์ลงค่อยนอนนั่น
อืม มั้ง
เป็นโรค
ขม
บ่สบาย
เออ
อัน คลินิกนี่บ่เข้าเลยค่ะเป็นโรคอัน
กินยาฆ่าเชื้อมันไงกินกับไปรับไงก็
แบบว่าประหยัดเงินน่ะนะ
นะ มันมี
เข้าคลินิกบ่ได้
กินแล้วบ่คึกแล้ว
<laughs> โรคกี่ทีวะนะโรคกี่ทีโรคกี่ที
ยาแห้ง ยาแห้งโรคที่ดี
กินแล้วบ่คึก
เอาโรงพยาบาลตลอด
กินแล้วตากแดดก่อน
มีแต่โรงพยาบาลค่ะมีแต่อนามัยแค่นั้น บ่ได้เอา
โอ้ย
คลินิกเด้
ยังกี่ทีเหรอเว้ยลูกชายหาเงินได้อยู่ ยังกี่ทีเหรอ
ขี้ถี่โรคขี้ถี่
ซื้อได้ว่าตายเป็นได้เนาะซื้อซ้ำนี่เนาะเนาะ
เออ
ไม่
มันซื้อชีวิตได้ว่าตายเป็นเนาะ
โอ้ยบ่ตายเหรอ
กลับมาหากลับมาจากพังงามา สิไปโรงพยาบาลดีหรือสิไปอนามัยดีหัวใจมันเต้นไวหลายบัดนี้ กลับเขาอนามัยเอาอนามัยเขาตรวจเบิ่งว่าโอ้ยมันเต้นแฮงเลยหัวใจเจ้า เต้นไวอยู่นอนบ่หลับค่ะคุณหมอว่าซั่น เขาก็เอายาให้กินยาเม็ดเดียวหั่นเด้ยานอนหลับ
นั่นไหนองค์เขาลงควายนอนเด้อ
นี่ก็ไปเอามาแหละจังมา
ต้มต้มก็จะผู้ใดก็ได้
เดี๋ยวมันเป็นแห้งฟ้าวกินโลด
กินตาภาพแซ่บภาพเดียวอยู่ได้มื้อแรกนี่เป็นแนว
เศร้า
แม่น
ใหม่แล้ว
ไปขอบคุณคุณหมออยู่ว่าคุณหมอ
ตอนเย็นกับล้ำลาบวันนี้เรากิน
ให้ชีวิตฉันฉันจะได้อยู่ทำบุญไปอีกว่าซั่น
ทำแล้วกินเลย
มีหยังก็จะไปฝากเราคุณหมอพุ่นน่ะคุณหมออยู่อนามัยเด้ เคยกินมาแต่พศ10 20 26น่ะ กิน ยาเม็ดเดียวนี่
ปะโถ
กินแล้วมันจะเศร้า
ยายกันนอน
เออยาให้นอน
วิตามินบ่
บ่เป็นยา เครียดนะค่ะโรคเครียด
ยาคลาย
คลาย
งอม
เครียด
เครียด
มียาตัวเดียวล่ะ
อยู่โรงพยาบาลนาดบ่มีเด้
แต่ว่านอนบ่หลับนี่คือยาคลายเครียดก็ยานั่นล่ะยาคลายเครียดให้กินให้มันผ่อนคลายแล้วมัน
แต่กี้กินอยู่อุบลเนาะกินอยู่อุบลเขาก็ถ่ายเทมาเดดีโอม
คลายประสาทคลายหยังคืออะไรมัน
มาเดดีโอมแล้วมันเศร้าบัดนี้
ได้มุ้ยได้ไม้ไปเลยก็ว่าขอให้
ลูกใหญ่มาเศร้า
เดี๋ยวมาเด้อ
คันนอนหลับเดี๋ยวมันก็นั่นเนาะคนเนาะ
เศร้าวันมาเป็นไหมบัดนี้ มากินอยู่อัน
กินแซ่บนอนหลับ
ยานอนนี่ล่ะ
กินแซ่บซื่อนอนบ่หลับมันก็ไปอย่างหนึ่ง
หัวใจเต้นไวนอนบ่หลับมานำกันเลย คอยขั้นคนเครียดมาเตะเต้นมาตึ๊ดๆๆสินะ
เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับ กำลังได้บรรยากาศกันต่อได้ตอนนี้ก็มีเมนูต่อนะ
คือเราก็บ่เชื่อหมอนะนะ
ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามครับอร่อยมาก
ท่าน
สะใจครับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
โอ้ยจะเชื่อได้จังไดเนาะหมอน่ะ ให้ยามากินอันอยู่พังงาน